เข้าท่าอยู่
สวัสดีครับนานา เอฟ ซี เหยื่อตกปลาลุงดอนทุกท่านนะครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับ มาตกกุ้ง ที่อัมพวานะครับผม มาวันแรกมาถึงลงเลยไต่ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลย เดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปรับชมกันนะครับผม
ตัวสวยดี เนี่ย
โอ้โหเหลือก้ามเดียว
เนี่ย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 
เอาก้ามันไปไหนอะ
เหลือก้ามเดียว
ไซส์ดูไซส์ดิ โอ้โห
Wow.
นี่ครับฝีมือไต่ไต่ก๊อฟนะครับ
ไง อ่า
เหมือนเรามานั่งดูวันเนี้ย
เออ วันนี้มานั่งดูไต่ตกนะครับวันนี้
นั่งดูแต่ตก คนเดียวเลยครับ
ไปฮะ ไต่อีกแล้ว
ใหญ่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 
ใหญ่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 เยอะ
เหมือนมานั่งดูไถตก
ฝี
ใหญ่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 
กันวันเนี้ย
ฝีมือไต่อีกแล้วครับรอบนี้
มาแล้วมาแล้วนี่ไง
โอ้โห
อุ้ย
งามไส้
ต้มยำกุ้งซะ
โอ้ยวันนี้
รอบนี้ดู
มาดู ดูไถตกดูไถตก
ไซส์นี้นะฮะ
วันนี้มานั่งดูไต่ละ
นี่ วันนี้ไต่หมานจริงๆ
เออ ใหญ่เว้ยตัวนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น
เรามาดูสองอุ้ย
เฮ้ยเด็กติดกล้ามติดกล้ามอุ้ยเกือบหลุด
เรามาดูสองคนนี้ตกใช่ไหมเนี่ย ผมไม่มีผลเลยนะวันเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวถือก่อนพี่ผมโดนลวกปาก
วันนี้ ลองลองชั่งไอ้นี่ไปก่อน
ลองช่างมือเหรอ
เออนี่
ไหนเลยพี่ หวานเจี๊ยบ
ดำปีเลยตัวนี้
พอได้อยู่ นี่ไง
โอ้ยไม่ใหญ่
อุ้ยไม่
นี่ไง
เนี่ย
ใหญ่อะไรเรา
นี่ไง
นี่ ไซส์ใหญ่ๆนะ
นี่ไง
ไม่จับเราเลย
อืม
ไม่ไรเดี๋ยวผมรับแต้มให้
แต่เอาขึ้นอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยกล้าม
อุ้ย
งามไส้
กล้ามน้ำเงินทั้งนั้น
ดูครับนี่
งามไส้
วันนี้
มานั่งดูไต่ตก
ไต่ ไต่เขาหมานจริงๆวันนี้รอบนี้
งามไส้
ไปครับ ฝีมือไต่แล้วครับ วันนี้ครับยอมไต่จริงๆครับ
มีไก่ตก
โอ้โห
อุ้ย แต่ละตัว
ต้มยำกุ้งหม้อไฟแน่นอนครับวันนี้
ผ่าครึ่งตัวเผาเนาะ
เนี่ยเผาได้เลย
อืม
น่านอนจริง
ใช้กุ้งเผาเนี่ยใหญ่นะเนี่ย
ดูดิ อืม
ไม่เบาเลยนะ
แน่นอนจริง
ไซส์นี้นะ
ผ่าครึ่งตัวเผาน้องหมา งานวันนี้
โอ้ตาย
พอได้เสีย
อืม วันแรกครึ่งวัน
ครึ่งวัน ลงบ่ายโมง
ไป อันไหน
เอาเบ็ดตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวให้ไต่ถือ ไปครับไต่ นี่นะนี่ลำไต่กอล์ฟนะ นี่ โหไซส์
เกือบ สองกว่าสักสามแล้วมั้งเนี่ย
สองโลมีอ่ะ
โอ้ยเกินแน่นอนพี่
สองครึ่งเหรอสามโล
สองกว่า แน่นอน
สวยฮะนี่ ดูไซส์
แต่ละตัว
ฝ่ามือ นู่นนู่นตัวนู้นใหญ่สุดเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ อืม
ใส่กล้ามใส่กล้าม
นี่ นี่ฮะดู ฝีมือ กี่ตัววันนี้
ตัวเดียวเองอะ มาดูไต่ตกวันเนี้ย
โอเคฮะเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันต่อ โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่สองนะฮะรอบที่สอง มาแล้วนะครับนี่ไต่ก๊อฟมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เปิดไปก่อนแล้วสองแก่แล้ว
นั่น ไปเขาเปิดมาให้ก่อนแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
ไต่นัดแปดโมงเรามาเก้าโมง
<laughs> เรามาเก้าโมง <laughs>
เดี๋ยวแม่งเรียก
นุ่นมาแล้วฮะไต่ ชื่ออะไรนะไต่จี๊ด
จี๊ดครับจี๊ดจี๊ดจี๊ดครับ
ไต่จี๊ดนะ โอ้วันนี้น้ำแรงจริง
แรงครับ เอาเลยครับ
นี่นะฮะ ลำที่สอง โอ้น้ำแรงมาก
พี่เอาไปซี่เป็นขวดไปเหรอ พี่เอานี่ไปเอาไปซี่ขวดมานี่
ไปครับเก็บเตรียมของลง
เอา
ลงเรือกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เอาแล้วฝีมือไต่มาอีกแล้ววันนี้ ไต่ทำงานอีกแล้ว
เออ โอ้ยเหลืองเหลือง
โอ้ย
เหลืองใหญ่เหลืองใหญ่
โอ้ย
เลอะเลย
ดูดูไซส์นะฮะนี่ฝีมือไต่
เหลืองเหลือง
ข้อมือ
มาอีกแล้ว
เอาเรื่องครับวันนี้ที่สองนะฮะ ก็ลงกับไต่ก๊อฟเหมือนเดิม <laughs> ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้ จะได้กิโล
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้น
ได้ครับ ไต่จี๊ดนะครับ
เอาแล้ว
เชื่อนี้การันตีความมัน
เอาแล้ว
เอาแล้วโอ้โห
ทำเทียนตัวสวย
ใช้สวยใช้สวย
ยังติดนิดเดียว ติดนิดเดียวเออ
นี่ฮะ เอาเรื่องจัด
มามาหนึ่งขีดหนึ่งขีด มา
ก๊อฟมาแล้วนะ
โอ้ยเหลืองเหลืองตัวสวยตัวสวย
ดู โอ้โห ดูไซส์
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอเค
เจี๊ยบ
ไปขอหนึ่งรูปขอหนึ่งรูป ตายมาอีกแล้ว
ใหญ่ไหมล่ะ
อืมไอ้ก้ามอีกแล้ว
บาท บาท
นี่นะฝีมือไต่ก๊อฟเรานะ
ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้โห
นี่มานี่เอาเอาลอกคลิปแล้วก็ ใหญ่ไหมเนี่ย
ดูดิ
อืม
อุ้ยอย่างน้อยเราก็ใหญ่กว่า
อืม
อืมขิงกันเอง
กินกันแล้ว
โอเคครับ
มีไซส์มีไซส์
เอาว่ะ
อ๋อ
ไซส์อะไร
ไซส์ลาย
ใส่ไข่ใส่ลายนี่ไง
<laughs> นี่สวยงามฮะ โอ้ ฝีมือไต่อีกแล้ว
โอ้ย
นี่นะไต่ไต่ก๊อฟอีกแล้วนะฮะไซส์เท่านี้ นี่ โอเคครับ นี่
โอ้ยหลุด
อุ้ยหลุดเลยอื้อหือ
โอ้ย
ขึ้นอยู่แล้ว
จบเลย
ขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เอาใหม่ฮะไต่
สั้นทุกทีเลยไม่ได้จับเอว
ขาดไม่ถึง เอา
นี
โอ่้ยไหนกล้ามโตมึง
กล้ามโต
ไหนกล้ามโตมึงวะ
กล้ามโต
โอ้ยสวยงามครับนี่ครับ ตอนเย็นแล้วยังกินอยู่นะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ห้าโมง
เฮ้ยจะหกโมงแล้ว
มาส่งมา
โอเคครับบาย
เลยโถแน่นอน
ดูท่า
ที่ไหนล่ะ
ท่าพิสดารเหลือเกิน เฮ้ยตาแดงตาแดงแป๊ดเลยว่ะ
อันหลังตกด้วยเป็นไง
ธรรมดา
ตาโอ้ยเฮ้ยตาแดงแป๊ดเลยว่ะ
โอ้โห
อันหลังตกเลยอ่ะนี่
ระดับยอดฝีมือแล้ว
หวานเจี๊ยบ
สุดยอด
ไม่เบาเลย
สุดยอด
มา
คันอยู่คนละทางเลยนะ
นี่ฮะดูผลงานนะครับขึ้นแล้ว
เออ
อันนี้ของ
ไป ถ่ายตรงไหนข้างบนดีกว่าข้างบน
อ่ะไต่ก๊อฟนี่ไปดูข้างบนดีกว่าไป
คัดไซส์คัดไซส์
หัดไซส์
โอ้โห
เฮ้ยแต่นี้เขาไม่ยอมนะดู
เฮ้ย
ไงไม่ยอมเลย
เล็กแต่เยอะนะไป
ครับ
แล้วขิงกันไปไหนเนี่ย
มาด้วยกันมาโท
พี่ก๊อฟเขายกไปสองก้าม
นี่นะของไต่จี๊ดนะนี่ ไต่ก๊อฟ โอ้โห
ไซส์ไซส์ เล็กๆไม่เอ้ากระเด็นมานี่แล้ว
เฮ้ย
บอลเล่นกล้ามเขียวเลย
นี่
ตัวใหญ่ๆ
ดูผลงานวันนี้
ก็ได้ตัวนั้นแหละของบอสเขานะ
เอาถ่ายแล้วกันเดี๋ยวพี่เลี้ยง
กล้ามหลุดอย่างสวยอ่ะ
ไปฮะ เดี๋ยวไปเรียงก่อนเดี๋ยวไปเรียงก่อน